วันนี้น้องอะตอมจะไม่มีเงินในการรับประทานอาหารเลย แต่น้องจะต้องหาจาก
การเล่นเครื่องเล่น
การเล่นเครื่องเล่นนั่นเองครับ
มันจะเป็นการเล่นรถไฟเหาะที่ DreamWorld ครั้งแรก และสงสัยจะเป็นครั้งสุดท้ายแน่นอน
ไว้ยันไว้
ไม่หนูลอย
ยันไว้ยันไว้เอาขายันไว้ เอาขายันไว้เอาขายันไว้
เอาอีก
เอาอีกนะ
สวัสดีค่ะทุกคนเซตอมค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า DreamWorld ซึ่ง DreamWorld นะคะทุกคนเป็นสถานที่ที่รวบรวมความสุขของเหล่าเด็กน้อยและเหล่าคนที่กำลังจะไม่เด็กน้อยแล้วอย่างเรานะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ mission จากพี่ทีมงานนะคะ เพื่อหาเงินกินข้าวเดี๋ยวเราจะไปอธิบายเพิ่มเติมกันข้างในหนูคิดเลยว่าแบบว่าหนูเคยมา DreamWorld ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะจำได้ว่าเคยมานะเด็กๆเคยมาต้องโทรถามเจเฮ้ยแกฉันเคยมา DreamWorld ปะวะฉันเคยมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พี่ก็บอกว่าแกเคยมาเหรอแกไม่เคยมาเฮ้ยแต่ฉันจำได้นะว่าตอนเด็กๆอะฉันเคยมาแล้วฉันแบบเล่นอะไรไม่ได้เลยเล่นได้แค่ม้าหมุนแล้วพี่ก็บอกว่าแกอันนั้นไม่ใช่ที่ DreamWorld แล้วอันนั้นที่สวนสยาม สรุปแล้วนะคะทุกคนอะตอมไม่เคยมา DreamWorld นะคะและครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เรามา DreamWorld นะคะเพราะฉะนั้นไปกันเลยค่ะถ้ามาบังหน้านะเนี่ย เนาะก็ดูจากทุกคนเด็กจนโตมาก็คือหนูไม่เคยมา DreamWorld อะก็คิดดูแล้วกันว่าปกติหนูก็คือไม่ได้เล่นเลยนะคะตอนนี้กลัวอะไรรู้ไหมกลัวแบบเฮ้ยไม่กลัวเฮ้ยนี่มันเด็กง่ายๆเดี๋ยวพอแต่พอเข้าไปจริงอะตุยแบบเล่นไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูจะต้องโดนยึดกระเป๋าตังค์ใช่ไหมหนูก็เลยไม่เอากระเป๋าตังค์มาก็เลยเอามาเป็นแบบ
พกไปซิปล็อกแทน
เป็นถุงซิปล็อก <laughs> เพราะว่าวันนี้กลัวของหนักไงโอเควันนี้เราจะมาแค่เงินแล้วก็บัตรนิดหน่อยพอ เราเล่นอะไรซ้ำดีอะแต่หนูรู้สึกว่าในภาพความคิดอะเวลามาสวนสนุกอะต้องเล่นอันที่มันเป็นรถไฟเหาะเหมือนเป็นความรู้สึกอะเหมือนเวลาเรามองสวนสนุกถ้าเป็นตอนเด็กๆก็จะเป็น feeling แบบม้าหมุนแต่พอโตมาต้องเป็น feeling แบบรถไฟเหาะวันนี้เราซื้ออาหารหรือซื้อไอติมเราก็จะมีคูปองส่วนลดด้วยซึ่งคุ้มค่ามากเดี๋ยวหนูดูก่อนว่าหนูจะต้องเล่นอะไรบ้างได้เงินเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวหนูจะเอามาคิดว่าหนูจะกินอะไรได้บ้างแน่นอนว่าหนูจะกินไอติมแต่วันนี้ไม่มีตังค์ไงก็เดี๋ยวต้องแบบ ทำ mission เขามีแบบหัวน่ารักน่ารักอ๋อลืมไปว่าเราไม่มีตังค์ มีของด้วย
เนื่องจากมี mission ใช่ไหมอะตอมรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ใช่หนูรู้ แต่จำไม่ได้จำได้ว่าต้องมาเล่นเครื่องเล่นแล้วจำได้ว่าจะได้เงินไปกินข้าว
ก่อนอื่นขอกระเป๋าตังค์ก่อนเลยครับ
พี่หนูให้หมดเลยก็ได้
เฮ้ยให้หมดเลยเหรอ
มีคนถือกระเป๋าให้หนู
โอ้ยนี่ก็ให้ง่ายจริงๆเลยนะฮะวันนี้น้องอะตอมจะไม่มีเงินในการรับประทานอาหารเลยแต่น้องจะต้องหาจาก
การเล่นเครื่องเล่น
การเล่นเครื่องเล่นนั่นเองครับ น้องอะตอมเวลาเล่นเสร็จ1เครื่องน้องอะตอมจะได้70 บาทต่อการเล่น1เครื่องเล่นนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือต้องหาเงินในการเข้าไปเล่นบ้านหิมะด้วย
คือเครื่องเล่นละ70ต้องกินข้าวต้องซื้อน้ำต้องเอาเงินเก็บไปเล่นเครื่องเล่นที่อยากเล่นเองด้วยแล้วก็เล่นบ้านหิมะด้วยคืออะไรวันนี้หนูต้องแบบได้กินมาม่าแน่เลยพอหนูเดินเข้ามาแล้วแบบหนูไม่เคยมาจริงด้วยอะไม่มีอะไรคุ้นหน้าคุ้นตาเลยแบบรู้สึกว่าไม่รู้จักอะไรสักอย่างในนี้เลยมีแค่หนูคนเดียวแน่เลยที่ไม่เคยมา DreamWorld อะ
ลมกดไงล่ะของ Warm Up
คืออะไรอ่ะ
เครื่องเล็กๆน่ารัก
เฮ้ยพี่ไม่เอาหนูกลัวแบบว่าเล่นแล้วมันแบบหัวใจมันตื่นตัวแล้วอะหนูต้องไปเล่นอะไรที่หนูต้องเล่นเลยดีกว่าไม่งั้นวันนี้หนูจะไม่ได้กินข้าวรถไฟเหาะไหม
อุ้ยนี่ warm up เหรอเนี่ย
อ ยากเล่นรถไฟเหาะรู้สึกว่าเป็นรายการที่รู้สึกว่าอยากเล่นที่สุดน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากขอเดินเข้าไปดูหน่อยเดินเข้ามาเราต้องทำตัวเล็กด้วยนะเหลือแค่นี้แล้วก็เดินเข้าไป น่ารักมากเลยใครก็ได้ถ่ายรูปให้ดูหน่อยนี่ ควรรีบไปเล่นเครื่องเล่นเครื่องแรกแล้วเราจะได้มีเงินกินข้าวหนูชอบกินน้ำแข็งใสสีแดงอย่างนี้มาก30 บาทนะทุกคนจำไว้ไปเล่นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเดินกลับมาเลยถ้าเกิดว่าเราจะต้องได้แบบเล่นหนึ่งครั้งเราได้เงินอย่างเงี้ยหนูไม่รู้ว่าหนูจะเล่นไหวถึงเท่าไหร่ get feel ไหมหนูก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าหนูจะกินอะไรดี
พร้อมยัง
พอมากเลยพี่ตอนนี้อยากเล่นแบบอยากเล่น
อยากเล่นหรืออยากกิน
อยากเล่น <laughs> อยากกินได้ยินเสียงกรี๊ดแว่วๆมาแต่ไกลๆใจมันเต้นตุ่มๆหนูใจเต้นเลยอะเดี๋ยวหนูจะไป warm up ก่อนนะคะนี่คือการ warm up ก่อนเล่นรถไฟเหาะของเรานะคะทุกคนเราจะไปนั่งรถคุณปู่กัน เฮ้ย ชอบอะรู้สึกเหมือนไอเนี้ยนั่งรถม้าทุกคนเป็นซินเดอเรลล่า <laughs> ว้าว ว้ายพี่ โอเคป่าพร้อมพร้อมสำหรับของจริงแล้วโอ้โห ได้ยินเขากรี๊ดป่ะว้ายทุกคนตาย ตายแน่ ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึงเครื่องเล่นเครื่องแรกที่เราจะเล่นกันในวันนี้เพื่อ mission ของเราแล้วซึ่งก็คือเทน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  Sky Coaster นะคะลองคือรถไฟเหาะระหว่างเดินมาก็มีคนกรี๊ดตลอดทางเลยคือได้ยินเสียงกรี๊ดมาตลอดทางก็คืออันนี้นะทุกคนเฮ้ยเขากรี๊ดกันบางทีเราอาจจะไม่กรี๊ดก็ได้เปล่าพอมันสูงเรารู้สึกใจไม่ดีอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูเดินช้าใจมันจะหลุดออกมาข้างนอกแล้ว ใจเต้นแรงมากตอนนี้ตายแน่อาพิเชียตายแน่
challenge สำหรับเครื่องเล่นเครื่องนี้ครับ
ครับ
ถ้าน้องอะตอมนั่งหน้านะครับ น้องอะตอมจะได้ add-on เพิ่มอีก 30 บาทนะครับผม
จาก 70 บาทเพิ่ม30 บาทเป็น100
เป็น100เลยทีเดียวนะครับในการหาเงิน
100ถ้าเราเล่นนี้อันเดียวเราสามารถไปกินข้าวได้เลยนะจริง
แต่อย่าลืมว่าต้องหาเงินในการเข้าบ้านหิมะด้วยนะ
อุ้ยลืมลืมเราควรจะมีเงินสำหรับบ้านหิมะก่อนแล้วเราค่อยไปกินข้าว มันเป็นอะไรที่ตายแน่ๆเลยใจจะกระโดดออกมาข้างนอกแล้วอะแต่ก็คือยังต้องเก๊กก็แบบว่าเฮ้ยฉันทำได้ มันแบบมันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการเล่นรถไฟเหาะที่ DreamWorld ครั้งแรกและสงสัยจะเป็นครั้งสุดท้ายแน่นอน ขอเวลาให้ได้ชื่นชมวิวแป๊บนึงได้ไหมไปได้ไหมไปได้ไหมไปได้ไหมโอ้ตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไป รู้สึกเหมือนหัวจะโขก จบแล้ว
เอาอีกอ่ะ
คือก่อนที่มันจะไปอ่ะรู้สึกเหมือนหัวใจจะกระโดดออกมาข้างนอกทุกคนแต่พอขึ้นไปข้างบนแล้วเจอวิวสวยๆก็คือลืมไปแล้วว่ากลัวแต่พอมันร่วงลงมาอีกรอบเดียวนั่นแหละอ้าวอย่างเงี้ย ชมวิวเพลินๆสักพักมันหักงี้ ดูแบบโอ้คอจะหักเพื่อ100 บาทอะต้องทำได้
คุณได้ add-on อีก 30 บาทนะครับในเงินค่ารับประทานอาหารในวันนี้
เย้
เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้เราเล่น Sky Coaster ไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเครื่องเล่นที่เราต้องเล่นวันนี้ถ้าเป็น mission ที่ทีมงานให้มาคือมี 7 อย่างนะคะ มีทอร์นาโด Sky Coaster ที่เล่นไปแล้ว Viking Super Space โอ้น้ำจะกระเด็นใส่หน้า Hurricane Black Hole Coaster แล้วก็รถบัมนะคะ Hurricane ปิดก็เลยเหลือแค่ 6 อย่าง หนูเล่น Sky Coaster ไปแล้วก็เลยเหลือแค่ 5 อย่างเท่านั้น มาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ที่แบบไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรจะได้แบบไม่ต้องกลัวล่วงหน้าว่านั่นคืออะไรเพราะหนูไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่หน้าทอร์นาโด
คิดว่าต่างจาก Sky Coaster ไหม
ทำได้ ทำได้ ดูจากหน้าตาเหมือนจะน่ากลัวน้อยกว่า
ไป
อันนี้คือเรามี mission เหมือนเดิม 70 บาทนะคะทุกคน เนี่ยพอขึ้นบนเครื่องเล่นหนูก็จะแบบใจเต้นตุ่มต่อมเพราะว่าแบบว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ อะไรก็ได้อย่าปล่อยกล้องลงไปข้างล่างนะ อุ้ยทำไมต้องหมุนด้วยอะ
3 นาที เราต้องเอาตัวรอดจากวันนี้ถึง3 นาทีอะตอม
โอ้ยหนูไม่ชอบอะไรเวียงๆอย่างนี้เลย
<laughs> เรามาอันไกลสุด
อันนี้เรียกว่าอะไรนะทอร์นาโด
ทอร์นาโด
ต่อไปอะตอมจะไปเล่นอันนี้อีกแล้ว ดูจากหน้าตาเหมือนจะน่ากลัวน้อยกว่า เมื่อกี้เราเล่น Sky Coaster มา 100 บาท แล้วเราก็เล่นทอร์นาโดมา 70 บาท ตอนนี้เรามี 170 บาท เท่ากับว่าเราได้เกิน 160 บาทเข้าบ้านหิมะแล้วนะคะ แล้วหนูเดินผ่านแพนเค้ก 15 บาท ตอนนี้เหลือ 155 บาท หนูไม่น่าไปเล่นทอร์นาโดก่อนเลยทุกคน เพราะว่าหนูลงมาแล้วหนูยมมาก ทุกคนน่าจะเห็นสภาพหนูแล้วว่าหนูยม และเดี๋ยวเราจะไป Black Hole ใช่ไหมคะ ทอร์นาโดคือไม่ไหวจริงทุกคนหนูแบบ
ขึ้นไปโดยไม่รู้
ขึ้นไปโดยไม่รู้ใช่ การไม่รู้มันไม่ผิดไงไม่เป็นไร ตอนนี้เรากำลังอยู่หน้า Black Hole Coaster นะคะ ซึ่งเอาอีกแล้วทุกคนไม่รู้มันคืออะไรอีกแล้ว แต่แอบถามพี่เขามาพี่เขาบอกว่ามันคือรถไฟเหาะที่อยู่ในอุโมงค์แบบมืดๆอะไรอย่างนี้หนูก็ว่าน่าจะได้อยู่มั้งไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าทอร์นาโดเมื่อกี้แล้วทุกคนที่หนูกำลังจะตุยจะตุยจะตุยตลอดเวลา ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเลยละกันเพราะว่าเสียงข้างนอกดังมากเลยเดี๋ยวไม่ได้ยินเราเข้าไปเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
แต่เขาบอกว่ามันไม่น่ากลัวไง มองไม่เห็นอะไรเลยอะแล้วแบบว่าตอนแรกอะเขาบอกว่าเฮ้ยน้องมันไม่ได้น่ากลัวเลยแต่ว่าพอเข้าไปจริงๆทุกคนมาข้างในมันมืดมากแล้วแบบเหมือนพอมันมองไม่เห็นมันก็จะไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมไอ้ที่นั่งอะมันไม่ใช่ที่นั่งนิ่มๆก็คือเจ็บหลังมากเลยทุกคนหลังหนูกระแทกหนูก็แบบโอ้
ต่อไปเป็นอะไร
ต่อไปเป็นรถบัม
เฮ้ย
ป่ะเล่นเลย
ไปเล่นเลย
เล่นเลย
นี่มี mission นะครับ mission ด้วย
มี mission อีกแล้ว
ต้องชนทีมงานให้ได้5 ครั้ง
5 ครั้งเลยเหรอ
ใช่
ครั้งเดียวก็เจ็บแล้วนะพี่5 ครั้งเลย บอกเลยว่าพร้อมตั้งนานแล้วเล่นยังไงอะ
โอเคส่วนโล่งนะครับทางออกอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่ง
หนูรู้สึกว่าหนูน่าจะชนครบ5 รอบแล้วพี่ทีมงานก็คือบอกว่าหนูชนเกิน5 รอบอีกเพราะหนูจำไม่ได้หนูชนไปกี่รอบ
สี
ชนตรงนี้แรงมากเราอยู่ไกลกล้องมากพี่ต้องเห็นแน่เลยนี่เป็นอย่าง รู้สึกว่าคอจะหัก ทุกคนคะตอนนี้เราเล่นผ่านมา4 อย่างแล้วนะก็คืออย่างแรกรถไฟเหาะใช่ไหมคะเราได้มา100 บาทเพราะว่าอะตอมทำภารกิจ70 บาทบวก30 บาทที่นั่งข้างหน้าใช่ไหมอะตอมก็เลยได้มา100 บาทแล้วก็ทอร์นาโดนะคะเราได้มา70 บาทนะคะทุกคน3 นาทีอันยาวนานของหนูก็รวมเป็น170 บาทแล้วเราซื้อแพนเค้กการ์ตูนไป15 บาทเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ155 บาทแล้วก็เมื่อกี้เราเล่นแบ็คโฮกับรถบัมมาได้อย่างละ70 บาทเป็น140 บาทบวกเพิ่มเข้าไปตอนนี้เรามีจำนวนเงินทั้งหมด295 บาทเย้
ครบแพนเค้กยัง
ซึ่งตอนแรกหนูคิดว่าเฮ้ยนี่แหละไวกิ้งน่ากลัวที่สุดแต่ตอนนี้หนูได้เปิดประสบการณ์ใหม่แล้วว่าทอร์นาโดมันน่ากลัวมากหนูก็เลยรู้สึกว่าอ๋อไวกิ้งน่าจะเป็นลูกสาวทอร์นาโดอีกทีนึงเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นกันเลยไปเลย
ยังมันยังเพิ่งเริ่มต้น
พูดตรงนี้แล้วว่าหนูกลัวมากแค่นี้หนูก็กลัวแล้ว
<laughs> วิวยังวิวยัง <laughs> ตัวลอยตัวลอยจากเก้าอี้แล้ว ตัวลอยจากเก้าอี้แล้ว ยันไว้ยันไว้ ยันไว้ยันไว้เอาขายันไว้ เอาขายันไว้เอาขายันไว้ โอ๊ย จับไว้จับไว้จับไว้ ตัวลอย เย้ เราผ่านไปได้
อุ้ยค่ะไวกิ้งเป็นเครื่องเล่นที่อะตอมกลัวมากที่สุด เคยไปเล่นครั้งหนึ่งที่เกาหลีแล้วแบบว่าตอนนั้นก็คือไม่ไหวเลย แต่ว่าโชคดีที่ขึ้นไปกับพี่สาวหนูก็คืองัดพี่ไว้อย่างเงี้ยแบบว่าไม่ไหวแล้วมันเหมือนมันจะร่วงลงมาใช่ไหมช็อตที่พอขึ้นไปสูงมากๆอะตัวหนูมันลอยออกจากเก้าอี้ทุกคนแล้วมันแบบเหมือนที่ล็อกมันห่างที่ล็อกมันอยู่แค่ตรงนี้ใช่ปะรู้สึกเหมือนตัวเองจะลอยหลุดออกไปข้างนอกอะดูเลยหัวล้อแบบว่าเอ้ยหนูจะลอยออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยหันไปคุยเล่นพี่ตากล้องก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กลัวมากแต่ถ้าขึ้นไปคนเดียวอาจจะกลัวมากก็ได้นะ
ทำภารกิจสำเร็จในไวกิ้งได้ไปเลย100 บาท
ตอนนี้เรามีเงิน 395 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเราหักค่าบ้านหิมะไป 160 บาท เราก็จะเหลือ 235 บาท ในการกินข้าวและกินขนม แต่ว่าก่อนจะไปบ้านหิมะทุกคน เรายังไม่ได้เล่น Super Splash เลย เราก็เลยโอเค เดี๋ยวเราจะไป Super Splash ก่อน แล้วเราก็จะไปต่อด้วยบ้านหิมะ แล้วเราก็จะกินข้าว go ไปแล้วหมวกไม่ได้ใส่เลย
โอ้ my god
เปียกอะยังไม่ได้ splash เลยก็เปียกแล้วตอนนี้
จุก ใครเป็นคนคิดให้เล่นเครื่องนี้
ที่หมดสภาพมาก ทุกคนหลังจากที่เราเปียกปอนเราก็ต้องมาหาความเย็นนะคะ ตอนนี้อะตอมก็อยู่ที่มันเป็นหิมะทุกคน หนูไม่เคยมาเลย หนูเคยมาครั้งแรก ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจ ได้ถุงเท้ามา พอให้บัตรเขาไปเขาให้ถุงเท้ามาหนึ่งคู่ เขาให้ถุงเท้ามาใช่ปะแล้วเราใส่ถุงเท้าอยู่แล้วใช่ปะหนูก็จะใส่ถุงเท้าทับไปเลย ด้านไหนด้านหน้าด้านไหนด้านหลังเว้ยมันกลับด้านด้วย ตลกจัง หนูเป็นน้องกลมอะพร้อมทุกอย่างอะแต่ไม่รู้นะว่าข้างในเจออะไรแต่พร้อมไว้ก่อน โห เย็นจริงโอ้ยหนาวอ่ะ อันนี้เราทำอะไรก่อนดีอะเฮ้ยเอาอันนี้ ทุกคนหิมะตก เปียกจริงไม่ stand-in โอ้ยกล้องเลอะหมดแล้ว เปียกเลย เมื่อกี้ก็เปียก อันนี้ก็เปียกอ๋อเปียก หัวเปียกหมดแล้ว อีกนิดนึงก็กระโดดขึ้นไปนั่งแล้วนะ น้องก็คือเปียกมากเลยอะหนาว เรามาเล่นสไลเดอร์เราสามารถลากไปตามนี้ได้ไหมมันน่าจะหนัก ที่มันหนาวมากหูหนูแบบแข็งหมดแล้วเนี่ย มาแล้ว ไปแล้วเย้ รู้สึกเหมือนกลับไปเล่นสไลเดอร์ตอนเด็กเลย พอแล้วเราเก็บเงินมาเพื่อที่จะเอาเงินไปกินข้าวถูกไหมตอนแรกได้ 395 บาทใช่ไหมแล้วเราก็ไป Super Splash อีก 70 บาท ก็จะกลายเป็น 465 บาท แล้วก็เราเข้าบ้านหิมะมา 160 บาท ก็จะเหลือ 305 บาท 305 บาทเนี้ยเราก็จะไปกินข้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกะว่าจะใช้ให้หมดเลย แต่ว่าไม่รู้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ก็จะกินเท่าที่อยากกินแล้วกัน โอเค ไปกินข้าวกัน ถึงเวลาทานข้าวแบบไม่ค่อยยิ่งใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่าตอนแรกหนูกะว่าหนูจะกินแบบยิ่งใหญ่ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าพุ่งตรงว่ามันเป็น feeling แบบแทบจะกินไม่ลงแล้วอะ <laughs> เหมือนแบบพอเล่นเครื่องเล่นมาเยอะๆใช่ไหมแล้วมันเป็น feeling แบบกินไม่ลงแล้วอะทุกคนมันเป็น feel แบบรู้สึกว่าพุงมันอืดแต่ทุกคน get feeling พุงอืดปะเล่นเครื่องเล่นแล้วเหมือนทุกอย่างก็มากองรวมกันในท้องแล้วแบบ แล้วก็หนูก็ใช้เงินไปแค่184 บาท เท่ากับว่าตอนนี้เราก็จะเหลือ 121 บาท หลังจากที่เราซื้ออันนี้ไปแล้วนะคะ เฮ้ยหนูง่วงมากเลยอ่ะ หนูเหมือนจะหลับตลอดเวลาเลยอ่ะ เหนื่อยจริง
ขึ้นรถไปตุยเลยนะ
จริง น่าจะตุยกลับบ้านกันเถอะ โอ้ my god ก็คือเลิกอยากมาเล่นสวนสนุกสักพักนะคะตอนนี้
อะตอมได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ข่าวหนึ่ง
วันนี้เรามีของรางวัลพิเศษมาให้เลือกระหว่างตุ๊กตาด้านหลังกับ
ได้ค่ะ
เก็บได้ครับปลากลางได้นะครับตอนนี้50
น้ำแข็งใสด้านนู้น
บาท2ลูกครับปลากลางแสบสามารถได้เลยครับ
น้องอะตอมจะเลือกอะไร
ไม่ต้องคิดเยอะเลยทุกคน ตุ๊กตากับน้ำแข็งใสเราก็ต้องเลือกน้ำแข็งใสอยู่แล้วสิ ที่อยากกินตั้งแต่ขาเดินเข้า พี่คะ30 บาท เวลาที่มันเหนื่อยๆนี่แหละนะ น้ำแข็งใสอย่างนี้จะอร่อยที่สุดเลย ว้าว อ้าวขอบคุณค่ะ
เขาเป็นคนนะ
ชอบจังเขาเป็นคนแต่เขาทำตัวเหมือนตัวเองเป็นตุ๊กตาจริงๆเลย แต่เหนื่อยจริง